ว่า
อืม
เข้าตัวไหนเบิ้งให้ผมเบิ้งแน่
หกสาม
หกสามจ้าหกสามจ้า
ไหน
งวดที่แล้ว
สถิติเก่า
อุ้ยวงกลมให้ด้วยนะโอ้โหวงกลมให้ด้วยหกสาม
ตั้งตรง
หกสามโอ้โหนะ นี่เจ๊แพรวงแค่หกสามศูนย์หกแล้วก็ศูนย์สามเนาะ
ๆนี่สถิติเก่า
งวดที่แล้ว
แหมถือว่า
หกสาม
เข้าเต็มเต็มถือว่าเข้าเต็มเต็มนะครับ
เนียนนะเด้
นี่
ที่แรกว่าเพิ่นว่าจะให้แต่หกสามยักษ์ตัวเดียวแค่นั้น
ตอนแรกว่าจะให้แต่หกสามอันเดียว
เออ
อ๋อเลยงวดนี้ก็อ่ะไม่เป็นไรมาตามต่อกันหลายๆคนถาม
อ่ะอัน
ครับ
ว่า
อันนี้เป็นสถิติเก่า
เจ๊แพ อันนี้เป็นสถิติเก่านะครับสถิติเก่าของเจ๊แพเอ้ามาดูกันว่าสถิติใหม่เป็นอย่างไรฝันดีแค่ไหนมาฟังเจ๊แพกันเลยครับผม
อ่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กับรับทางไกลเนาะมาแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
ทางไกลพี่น้องขากันหลายเด้
อันนี้เป็น เป็นรับทางไกล
รอบเดียวจบเลย
เอฟ ซี รอกัน
โอ้โหเนืองแน่น
ทั้งประเทศ
นี่เข้าต่อเนื่องอยู่กี่งวดแล้วครับ เข้าต่อเนื่อง
สามงวดจ้ะ
สามงวดติดติด
สามงวดที่เข้าต่อต่อเนื่องมานะ
จ้ะ
อ๋อสามงวด
จ้ะ
อืมสามงวดติดแล้วนะครับ เอา
งวดแรกงวดแรกเข้าอะไรครับ
มาดูว่า
ศูนย์หก
ศูนย์หก
กับไอ้ไอ้ไอ้ห้าศูนย์บอก
อืม
ครับ
แล้วก็มาหกสาม
หกสาม
อืม
งวดนี้ก็สิเข้าอีกอยู่
อืม
งวดงวดนี้ก็
มั่นใจเด้มั่นใจเด้
มันใจดีงวดเนี่ย
เออ
เพราะว่าฝันดีดีแหม่
แม่
ครับ
ฝันดีมั่นใจ
อ่าฝันว่า
เอาเล่าความฝันก่อน
ฝันว่ามีคนห้องบอกว่า เลขออกแล้วเลขออกแล้วลุกลุกปะนะ
อืม
สี่เก้าเด้อสี่เก้า
สี่เก้า
สี่เก้าเด้อสี่เก้า
ขนาดนี้ให้ sample บอกแล้วสีเก่านึกตัวแล้ว เอาบอกเลขเด็ดไปแล้วสีเก่านึกตัวแล้ว
โอ้บอก
เอา
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวโค
จ้าตัวเดียวเลย
ในความฝัน
โล
จ้า
เอา
อันนั้นความฝัน
เป็น
หนึ่งความ
ความ
เป็น
ฝัน
ฝันเลย
อันนี้ก็ฝัน
อ่าเป็นคนมาร้องบอกเลย
จ้า จ้า
อ๋อ
เลยลุกเลย
ถือว่า ลุกเลย
ตีสี่
อืม
อ่ะตอนนี้มา เลขหลักเจ๊แพรแล้วก็เลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ตัวไหนอ่ะมา
เลขหลักเลขหลักอะสามกับเก้าจ้า
เลขหลักสามกับเก้า
เลข
สามกับเก้า
หลักสามกับเก้า
เก้าวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
ศูนย์
วิ่งศูนย์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
อันนี้
ปอด
อันนี้คือหลักทางไกลนะ
เลขหลักนี่
รับทางไกล
เลขหลักนี่เขาเขาดี
ได้มาครบแล้ว
เลขหลักคือเลขวิ่งใช่ไหม
มันมันมันไม่แม่นจ้าเลขวิ่งคือเลขศูนย์
ไม่ใช่ วิ่งศูนย์ตัวเดียว
เลขเลขวิ่ง
อืม
วิ่งศูนย์ตัวเดียวงวดที่แล้ววิ่งหนึ่ง
เพิ่นว่า
ไม่เข้า
ตัวเดียวเหมือนกัน
ไม่เข้า
แต่ไม่เข้าแต่ว่าเข้าตัวหลัก
มันเข้าหลัก
เข้าตัวหลัก
เข้าตัวหลักก็คือตัวหกเนาะนะครับงวดแล้วตัวหลักของเจ๊แพรคือศูนย์กับหก
หก
อืม
เข้าตัวหกงวดนี้เลขหลักเจ๊แพรให้เก้ากับสาม
เก้าสาม
อ้าว มาลุ้นกัน แล้วมีอ่ะมาจับคู่กันดีกว่าเดี๋ยวเอฟ
จับคู่
ซี ว่าอีคุยกันเยอะพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขวิ่งวิ่ง
วิ่งก็ศูนย์ไง
วิ่งศูนย์ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งกับศูนย์ไง
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์
อืม
ที่ได้มาเนี่ยคือศูนย์
ครับ
ตัวเดียวส่วนเลขหลักนะมีเก้ากับสามเขา
อืม
อ้าว
จะแยกกัน
เอาจับคู่วินเตรียมจบ
สามตัวครับ จับคู่สาม
เอาจับ
เอา
สาม
คู่
ตัวเลย
กัน
สามตัวจะได้เขียน
ตัวแปดเก้าห้า
ฮะ
เพิ่นจง
ฮะ บอกบอกเลยครับจะได้พิมพ์
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
สามตัวปักหลักกี่ชุดครับ
สามเอ้ยสองสองชุด
สองชุด
สองชุดบ่
จ้า
อ่าชุดที่หนึ่ง
แปด
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าสามตัวอันนี้สามตัวแปด
ฟังอยู่
เก้า ห้า
อืม
พิมพ์แล้ว
อ่า
แปดสามห้า
แปด
แปดสามห้า
อืม นี่
อืมชัดอยู่ดอกสีก็จางลงจางลง
สองตัว
สองตัว
สองตัวไม่กี่ชุดครับ
สองตัวกี่ชุดครับ
ห้าห้าชุด
ห้าชุดอ่ะชุดแรก
ห้าชุด อ่า
เก้าสี่
เก้าสี่ชุดแรกเก้าสี่นะครับ
ซาซานะตอนนี้ลงพิมพ์เขียนช้าแล้ว
ลงพิมพ์เขียนช้ามือไม้อ่อนเพราะว่าวันนี้พาไปทำงานทั้งวัน
เก้าศูนย์
เก้าสี่เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
สามห้า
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 ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
อีกตัวหนึ่ง
เก้าห้า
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 อ๋อรอบนี้มีห้าชุดใช่ไหมเจ๊แพร
ครบแล้ว
จ้า
น้อยกว่าชุดที่แล้วนะชุดที่แล้วมีหกเนาะนะครับรอบนี้มีห้านะครับอ่ะอยากเห็นกลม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 จะแม่นเหมือนงวดที่แล้วไหม
วงกลม
วงกลม
เก้าสี่สาม
สาม
เลข
ห้า
เลขหลักนี่ มีเก้ากับสาม
จ้า
วงกลมตัวใดครับ
เก้าสี่กับสามห้าจ้า
บ่แม่นครับหลักเก้ากับสามนี่ น่าจะเป็นเก้าบ่
จ้าเก้าเก้า
เก้าสี่
เพราะว่าเห็นเก้าอยู่นี่หลาย
มาเก้ามา เก้าเก้ามา
เลขหลักเก้าเก้า
อ่าเลขหลักนี่ อืม
เลขจับคู่เด่น
อ่า ทีนี้สามตัวบัดนี้
วงกลมตัวไหนสามตัววงกลมตัวไหน
เก้าสี่
ไม่ใช่สามตัววงกลมตัวไหน
สามตัวไหม
สามตัว สามห้าอีก แปดเก้าห้า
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 แปดเก้าห้าแปดเก้า
แปดเก้าห้า อ่าสามตัวแปดเก้าห้า
อ่าเขียนเรียบร้อย
สองตัวเน้น
สองตัวเก้าสี่สามห้า
สองตัวเก้าสี่กับสามห้าเอา
อ้าว
แต่กระตัดเอาในเด้อแปดสาม
เก้าสี่กับสาม
ชิดมัก
ใจมากกระ
ห้า
ชิดชิดมักแปดสามอยู่
จัด
ฮะ
แปดสามน่ะ
แต่ว่าบ่ได้ลงเนาะ
แต่เพิ่นตัดเอาเพิ่นตัดเอา
อ่ะวงวงให้แค่สองวงคืองวด
อืม
แปดสามบ่ได้ลงให้เด้อทุกคน
ที่
จ้าตัดเอาเด้อจ้า
แปดสามกับนี้บ่
สามแปดอ่ะสามแปดจ้า
อ๋อตัดตัดเอาในสามตัวเนาะ
สามแปด
ตัดเอาน้ำแน่เด้อ
เอาใส่ไปเลยสามแปดอ่ะเออ
เขียนอีกตัวหนึ่งก็ได้ตัว
เขียนไปได้
เนาะ
เว้นไว้ให้เร็วเอาเขียนไปเลย
เอาแปดสามหรือสามแปด
สามแปดจ้า
สามแปดเอา
มันมันวางอยู่ติ
มันวางอยู่แล้วใส่ไปเลย
เออ
เอาอันนี้เพิ่มเติมมาให้
สามแปด
อ่า
เอา
ใจมักก็เอาใจบ่มักก็
ผ่าน
ผ่านไปโลด
ตัว มีแค่นั้นตัว
อ้าวมีซ้ำนี่เลยนะครับพี่น้อง อันนี้ชุดเด็ดๆของเจ๊แพรนะครับผม
เจ๊แพร ฝันดี
เจ๊แพรฝันดีด้วย
อ่า อ้าวโชว์ตัวเลขเลย
วงกลมกับวงแล้ว
ครับ
เขียนให้ครบเบิดแล้ว
อ่า
อ้าวโชว์เลยครับ
โชว์
เอามาดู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 ว่าเจ๊แพร
ตรวจดูก่อน
ปึ๊บ
ชอบงวดนี้วันที่หนึ่งนี่ชอบแบบนี้นะ
นี่ ครับ
เจ๊แพรวันที่หนึ่งกันยา
อ้าว
สองห้าหกแปดเนาะนะครับอ่ะตัววิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเลขหลักของเจ๊แพรก็จะมีเก้ากับสามเนาะนะครับเก้ากับสามแล้วก็จะมี สาม ตัวบนนะครับสามตัวบนมีสองชุดมีแปดเก้าห้ากับแปดสามห้าเนาะนะครับสองตัวจะมีอ่าเก้าสี่เก้าศูนย์นะครับสามห้าแล้วก็ศูนย์สามนะครับแล้วก็เก้าห้าแล้วก็ สามแปดสามแปดนี่เพิ่งเพิ่งส่งมาเมื่อกี้นะ
เอา แกซ้ำว่าตัดออกจากสามตัวนั่นแหละ
ก็ได้แหละเพิ่งตัดมาอ่ะนะครับใครชื่นชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะแต่ถามว่าของเจเพสามงวดแล้วนะครับพี่น้องนะครับงวดนี้อาจจะแตกเป็นงวดที่สี่หรืองวดที่ห้างวดที่หกหรือเจ็ดแล้วแต่นะครับขอบคุณเจ๊แพรมากๆเลยนะครับที่นำตัวเลขมาแบ่งปันเอาให้ผมบอกคนเดียวเนาะ
นั่นแหละแปดสามห้าก็ตัดมาจากสามแปด อ้าวก็พูดไปเลย อธิบายไปให้จบเรียบร้อย
อ่ะโอเคครับ
มันก็เสียงออกไป
จ้า
แล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ๊แพรแล้วกันเนาะนะครับ
ทุกช่องทุกกล้องอยู่แล้ว
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาพูดเดี๋ยว
ขอบคุณมากๆ
เอฟ ซี บอกว่าพูดสวนกันอยู่ได้เออ
พูดสวนกันเยอะ เนาะนะครับเราก็พูดกันแบ่งปันกันพูด
นี่ก็อธิบาย จบเรียบร้อย
วันนี้ คนอื่นอาจจะเหนื่อยแล้วในการพูดผมก็ขอ
อ่า
จะพูดบ้างเนี่ย
<laughs>
อ่าโอเควันนี้เราไปมาหลายที่เนาะอ่าสุดท้าย ก็ต้องขอบคุณเจ๊แพรนะครับ
เจ๊แพรนะครับขอบคุณมากๆ
สำหรับเอฟ ซีที่รอติดตามอยู่ก็มักกะจัดขัดกระพานคือเป็นว่าเนาะผิดถือจะว่ากันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ฮ่าฮ่ามือออกฝันดีอีกเดี๋ยวสิบอก
อ๋อ